พระใหม่ 5 รุ่นราคาเนี่ยไม่ใหม่เลยเกือบ2 ล้านเลย 5 ล้านมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆถึง 10 ล้านแล้วกันนิวเคลียร์ได้อีกด้วยครับ ในการเล่นหาพระเครื่องนะครับในวงการพระเครื่องเราเนี่ยได้จำแนกแยกยุคเอาไว้นะครับมีหลักๆก็อยู่ 3 ยุคด้วยกันเขาเรียกว่ายุคต้นหรือว่าพระเก่าพระเก่าเนี่ยจะเรียกได้ว่าพระก่อนปี 2500 นะครับและพระกลางเก่ากลางใหม่ซึ่งจะจัดสร้างช่วงปี 2500 จนถึงก่อนปี 2530 และสุดท้ายคือพระใหม่พระใหม่เนี่ยถูกจำแนกไว้ว่าปี 2530 เป็นต้นมาเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าพระใหม่แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับพระใหม่ 5 รุ่นที่ราคาเนี่ยไม่ใหม่เลยราคาเนี่ยหลักล้านทั้งสิ้นเลยนะครับเริ่มจากเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกที่ว่าพระใหม่แต่ราคาหลักล้านก็คือเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกเรานี่เองนะครับเหรียญเศรษฐีเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อทองคำปัจจุบันนะครับวันที่ผมพูดเนี่ยสิ้นเดือนสิงหาปี 65 นะครับราคาปัจจุบันเนี่ยเลย 5 ล้านเข้าไปแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นพระใหม่ที่ราคาไม่ใหม่เลยนะครับและหลวงปู่ดู่เนี่ยว่ากันว่าท่านเนี่ยสำเร็จวิชาต่างๆมากมายโดยเฉพาะวิชาเปิดโลกครับพระเครื่องเปิดโลกของท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆและยังว่ากันว่านะครับว่าสามารถกันนิวเคลียร์ได้อีกด้วยครับ และพระเครื่องรุ่นที่2นะครับที่เป็นพระใหม่แต่ราคาเลย1 ล้านขึ้นไปคือเหรียญปิดตาพังพการนั่นเองนะครับเหรียญปิดตาพังพการเนี่ยจัดสร้างโดยท่านพลตำรวจโทสรรเพชรนะครับท่านพลตำรวจโทสรรเพชรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะผู้จัดสร้างหลักเมืองนครเมื่อปี 2530 ด้วยนะครับต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ปัจจุบันนะครับแม้กระทั่งเนื้อเงินก็ราคาเลย 1 ล้านเข้าไปแล้วส่วนเนื้อทองคำไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ากันว่าถึง 10 ล้านแล้วนะครับส่วนพระเครื่องรุ่นที่ 3 ที่เราจะพูดถึงต้องบอกว่าโด่งดังมากๆโดยเฉพาะสายอีสานนะครับกริ่งยานวิทยาคมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นั่นเองนะครับราคาเล่นหาปัจจุบันนะครับราคาล้านหนึ่งบวกลบนิดหน่อยนะครับรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อหลวงพ่อได้รับโปรดเกล้านะครับแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญนะครับเมื่อปี 2535 ครับรุ่นที่ 4 ที่เราจะพูดถึงนะครับสำหรับพระเครื่องหลวงปู่หมุนถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยต้องบอกว่าราคาเลยล้านหลายๆรุ่นด้วยกันนะครับแต่วันนี้เรายกรุ่นมหาสมปรารถนาขึ้นมานะครับเหรียญเสมามหาสมปรารถนาเนี่ยจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2543 นี่เองเมื่อ 20 หน่อยๆปีนี่เองนะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยล้านกว่าบาทเกือบๆ2 ล้านเลยล่าสุดพระพวกผมขายไปเนี่ย1 ล้านกับ800,000 บาทนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับจัดสร้างขึ้นเพื่อฉลองอายุหลวงปู่ครบ 106 ปีเมื่อปี 2543 นะครับ สุดท้ายที่เราจะมาพูดกันวันนี้ วัตถุมงคลลำดับที่ 5 นะครับ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยยังไม่ถึง 1 ล้านดี หรือว่าอาจจะมีคนขายถึงแล้ว ผมไม่อาจทราบ แต่รู้ว่าราคากลางเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆ 700,000 กว่า 800,000 อยู่อย่างนี้นะครับ คือเจ้าสัวรุ่น 2 หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนั่นเอง เจ้าสัว2เนี่ยถูกจัดสร้างเมื่อปี 2535 นะครับ เพื่อหาทุนทรัพย์นะครับ สมทบทุนสร้างพิพิธภัณฑ์พุทธวิถีนายกนั่นเองนะครับ โดยมีพลตรีนะครับ พระองค์เจ้าวรวงศ์เธอ ภานุพันธ์ยุคนเป็นประธานคารวาสนั่นเองนะครับ และมีหลวงพ่อสนั่นเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้วในสมัยนั้น เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ โดยมีหลวงปู่เจือ ผู้ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่บุญเนี่ยเป็นผู้จัดสร้างเป็นผู้ทำมวลสารตามแบบฉบับเจ้าสัวหนึ่งซึ่งมีราคาไปไกลแล้วนะครับ แต่รุ่นนี้ทำตามแบบฉบับเจ้าสัวหนึ่งทุกประการทำให้เป็นพระเครื่องที่น่าสะสมอย่างยิ่ง แล้วผมสามารถทำนายตั้งแต่วันนี้ได้เลยว่า อีกไม่นานนะครับ เราจะได้เห็นรุ่นนี้ราคาเลย 1 ล้านฟันธงครับ และทั้งหมดนะครับ 5 รุ่นที่ผมพูดถึงนะครับ ถ้าท่านใดมีอยากให้เราเช่าไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นเนื้อทองคำอย่างเดียว เนื้ออื่นๆ ผมรับเช่าทั้งหมดนะครับ ให้ราคาดีตามที่ท่านต้องการครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ